เรื่องพระโกณฑธานะเถระ เคยยุแย่ให้พระสงฆ์ผิดใจกัน จึงส่งผลให้มีรูปสตรีติดตามไม่ห่าง เรื่องนี้เป็นกฎแห่งกรรมในมิติอปราปรเวทนียกรรม กรรมให้ผลในปัจจุบันแก่ผู้ที่ยังเป็นปุถุชน แต่เมื่อได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ย่อมสามารถตัดกรรมนั้นได้ ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดา ทรงประทับอยู่ในวัดพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระโกณฑธานะเถระ ตรัสพระธรรมเทศนาที่ขึ้นต้นด้วยบาทคาถานี้ว่า มาโวจะพรุสังกันจิเป็นต้น เรื่องเล่าในอรรถกถาพระธรรมบทมีว่า ตั้งแต่วันที่พระโกณฑธานะเถระ อุปสมบทเป็นพระภิกษุก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาดต่างๆมีรูปสตรีคนหนึ่งติดตามไปกับพระเถระเสมอๆ แต่พระเถระไม่ละเห็นรูปสตรีนั้น มีแต่พวกชาวบ้านและภิกษุอื่นแลเห็น เมื่อพระเถระไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านเมื่อตักข้าวทัพพีแรกใส่บาตรก็จะพูดว่า ท่านขอรับ ทัพพีแรกนี้จงเป็นของท่าน เมื่อตักทัพพีที่สองใส่ลงในบาตรก็จะพูดว่า ทัพพีที่สองนี้จงเป็นของสำหรับสตรีผู้เป็นสหายของท่าน เมื่อพวกภิกษุทั้งหลายเห็นพระเถระมีผู้หญิงเดินไปด้วยเช่นนั้น ก็พยายามไปปรึกษาท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และนางวิสาขามหาอุบาสิกา เพื่อให้จัดการแต่ทั้งสองท่านเห็นว่าเป็นเรื่องของสงฆ์ก็ควรให้สงฆ์จัดการกันเอง พระภิกษุทั้งหลายจึงได้ทูลพระเจ้าปเสนทิโกศลให้ทรงดำเนินการขับไล่พระเถระออกไปจากเสียจากแว่นแคว้นของพระองค์ โดยได้ทูลพระราชาว่า มหาบพิตร ภิกษุชื่อโกณฑธานะพาหญิงคนหนึ่งเที่ยวไป จะยังความเสียหายให้เกิดขึ้นแก่ภิกษุทุกรูป ขอมหาบพิตรทรงขับไล่ภิกษุนั้นออกจากแว่นแคว้นของพระองค์เสียเถิด พระราชาพร้อมด้วยข้าราชบริพารจึงได้เสด็จไปที่วัดที่พระโกณฑธานะเถระพำนักอยู่นั้น เพื่อทรงสอบสวน เมื่อพระเถระได้ยินเสียงอึกทึกของผู้คน ก็ได้เดินมาที่ประตูกุฏิและก็มีรูปสตรีมาปรากฏอยู่ไม่ห่างจากกายของพระเถระเหมือนอย่างเคย เมื่อพระเถระได้ทราบว่าพระราชาเสด็จมาจึงไปนั่งที่ห้องเพื่อรอรับเสด็จ พระราชาเสด็จเข้าไปในห้อง ไม่เห็นสตรีอยู่ในห้องก็ได้ตรวจดูที่ซอกประตูและที่ใต้เตียง ก็ไม่เห็นสตรีนั้นเลย จึงตรัสกับพระเถระว่า ท่านขอรับ โยมเห็นสตรีคนหนึ่งอยู่กับท่าน เธอไปเสียที่ไหนแล้ว พระเถระตอบว่าอาตมาภาพไม่เห็นสตรีที่ว่านั้น พระราชาตรัสว่าเมื่อกี้โยมแลเห็นอยู่ตรงนี้ พระเถระทูลว่า แต่อาตมาภาพไม่เห็นเลย เพื่อให้เกิดความมั่นใจยิ่งขึ้น พระราชาได้ขอให้พระเถระออกไปจากห้อง ไปอยู่ที่หน้ามุข พระองค์ก็ทรงเห็นสตรีนั้นยืนอยู่ข้างหลังของพระเถระ และเมื่อพระเถระเดินกลับมาที่ห้อง พระองค์ก็แลเห็นสตรีเดินตามพระเถระเข้ามา แต่พอพระองค์เข้าไปตรวจสอบหาหญิงคนนั้น ก็ไม่พบหญิงนั้นแต่อย่างใด พระราชาทรงแน่พระทัยว่ารูปที่คนอื่นแลเห็นกันนั้นเป็นรูปไม่จริง พระเถระยังมีศีลบริสุทธิ์อยู่ ทรงเกรงว่าพระเถระจะเป็นที่รังเกียจของชาวบ้านจนถึงกับไม่ยอมใส่บาตรให้ฉัน จึงได้ทรงอาราธนาพระเถระเข้าไปรับอาหารบิณฑบาต ที่พระราชวังของพระองค์เป็นประจำทุกๆวัน เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ยินข่าวนี้แล้ว ก็กล่าวในเชิงติเตียนพระราชาว่า ท่านทั้งหลายจงดูการกระทำที่ไม่เหมาะสมของพระราชาชั่วนั้นเถิด เมื่อพวกเราทูลให้ทรงขับไล่พระโกณฑธานะออกไปจากสีวันแคว้น พระองค์กลับนิมนต์พระรูปนั้นไปรับปัจจัยสี่ที่พระราชวัง และพวกภิกษุก็ได้กล่าวตำหนิพระโกณฑธานะซึ่งหน้าว่า เฮ้ยคนทุศีล บัดนี้พระราชาก็กลายเป็นคนชั่วเหมือนเจ้าเข้าให้แล้ว พระโกณฑธานะจึงพูดตอบโต้ไปบ้างว่า พวกท่านนั่นแหละเป็นผู้ทุศีล พวกท่านนั่นแหละเป็นคนชั่ว พวกท่านนั่นแหละไปกับผู้หญิง พวกภิกษุจึงนำเรื่องที่พระโกณฑธานะพูดตอบโต้ไปกราบทูลพระศาสดา และพระศาสดาได้รับสั่งให้พระโกณฑธานะมาเข้าเฝ้า แล้วตรัสถามว่า ได้พูดอย่างนั้นหรือไม่ พระเถระกราบทูลว่า พูดจริงพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าท่านพูดอย่างนั้นทำไม พระเถระกราบทูลว่าพูดเพราะพระภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคนพูดก่อน พระศาสดาตรัสว่าท่านทั้งหลายพูดกับพระโกณฑธานะอย่างนั้นเพราะเหตุใด ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า เพราะพวกข้าพระองค์เห็นผู้หญิงเดินตามพระโกณฑธานะเถระ พระบรมศาสดาตรัสว่า ที่พระเหล่านี้เห็นผู้หญิงเดินตามเธอ แต่เธอไม่เห็นผู้หญิงนั้น ก็เพราะผลกรรมในอดีตชาติของเธอนั่นเอง เมื่อพวกภิกษุกราบทูลถึงอดีตชาติของพระโกณฑธานะเถระ พระศาสดาได้ทรงนำมาเล่าว่า พระโกณฑธานะในอดีตชาติเคยเป็นเทวดาตนหนึ่ง เห็นพระสองรูปมีความสมัครสมานสามัคคีกัน ต้องการกลั่นแกล้งให้เกิดความหวาดระแวงและความแตกแยกระหว่างกัน จึงได้แปลงร่างเป็นผู้หญิงเดินตามหลังภิกษุรูปหนึ่งไป จนทำให้ภิกษุอีกรูปหนึ่งหวาดระแวงว่า ภิกษุที่มีรูปผู้หญิงเดินตามนั้นเป็นผู้ทุศีล พระทั้งสองรูปจึงเกิดการแตกแยกและไม่คบหากันอย่างรุนแรง และเพราะกรรมชั่วในอดีตชาตินั้น จึงส่งผลให้พระโกณฑธานะ ในปัจจุบันชาติมีรูปผู้หญิงเดินตาม เมื่อตรัสบุพกรรมจบลง พระศาสดาได้ตรัสสอนพระโกณฑธานะเถระ ถึงกฎแห่งกรรมว่า ภิกษุ เธออาศัยกรรมชั่วนี้จึงเกิดเรื่องแปลกประหลาดนี้ บัดนี้ การที่เธอถือความเห็นที่ไม่ดีเช่นนี้อีก เป็นการไม่สมควร เธออย่ากล่าวอะไรๆกับภิกษุทั้งหลายอีกเลย จงเป็นผู้ไม่มีเสียง เช่นกังสดาลที่เขาตัดช่องปากแล้ว เมื่อทำอย่างนั้นจักเป็นผู้ชื่อว่าบรรลุพระนิพพาน จากนั้นพระศาสดาได้ตรัสพระธรรมบทคาถานี้ว่า มาโวจะภรุสังกันจิ วุตตาปฏิวะเทยุงตัง ทุกขาหิสารัมภกถา ปฏิทันตาภุเสยยุตัง มีใจความว่า เธออย่าได้กล่าวคำหยาบกะใครๆ ชนเหล่าอื่นถูกเธอว่าแล้วจะพึงว่าเธอตอบ เพราะการกล่าวแข่งขันกันให้เกิดทุกข์ อาชญาตอบพึงถูกต้องเธอ สเจเนเรสิอัตตานัง กังโสอุปหัตโตยะถา เอสะปโตสินิพพานัง สารัมโพเตนวิชติ ความว่า หากเธออาจยังตนไม่ให้หวั่นไหวได้ ดังกังสดาลที่ถูกกำจัดแล้วไซ เธอนั่นย่อมเป็นผู้บรรลุพระนิพพาน การกล่าวแข่งขันกันย่อมไม่มีแก่เธอ เมื่อพระธรรมเทศนาจบลง ชนเป็นอันมากบรรลุโสดาปัตติผล ส่วนพระโกณฑธานะเถระ ได้ตั้งอยู่ในโอวาทที่พระศาสดาประทานให้ก็ได้บรรลุพระอรหัตผลเช่นกัน